นี่คือลูกเบ้า เกิดจากขี้ควาย เอามาทำอะไรกิน
ทำทอดใส่ไข่ทอดนั่น
อ๋อทอดใส่ไข่กิน
เป็นนาง
อ๋อจะเป็นนางแบบนี้ อ๋อผ่ามาเป็นตัว
คั่วไปเลย
ครับ ก็เป็นสินค้าที่มาจากฝั่งลาวนะครับ อันนี้พ่อค้าชาวลาวข้ามมาขาย ที่อำเภอท่าอุเทนนะครับ ลูกเบ้าลูกเบ้า ประเทศไทยไม่มีด้วยนี่มีแต่ประเทศลาว <laughs> นี่ก็เป็นเก้าอี้หมูปิ้ง ขนม มีปลา ขนมครกนะครับขนมครกของคุณยาย นี่เด็กน้อยมาขาย ต้นไม้ อ๋อครับผมข้าวต้มมัดคุณยายมาขายข้าวต้มมัด นี่ครับตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนมีของป่าเยอะนะครับอันนี้เห็ดกระด้าง ที่เยอะตอนนี้ก็คือ ไข่มดแดง
หน่อลาวถุงละ20
มี
บาท
หน่อลาวมี มะขามเปียก น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคนข้ามมาจากฝั่งลาวทางโน้นนะฮะ มาจากฝั่งลาวนะครับ ก็มีการปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับก็มีคนมาเดินซื้อของกันเยอะแยะเลยนะวันนี้วันหยุดด้วย ครับ บ้าบินตลาดไทยลาวท่าอุเทน ถุงเท่าไหร่คุณยาย อ๋อ เอาให้หน่อยถุงหนึ่ง ขนมบ้าบิ่นแล้วก็ขนมครก ขายอยู่ที่ตลาด ไทยลาวอำเภอท่าอุเทนนะครับ นี่คือบรรยากาศของตลาด ค้าขายชายแดนไทยลาวอำเภอท่าอุเทนนะครับซึ่งมี บริการทุกวันจันทร์แล้วก็ วันพฤหัสนะครับ ก็จะมีพี่น้องจากฝั่งลาวนะครับข้ามมาค้าขาย นะครับ ใครจะมาที่อำเภอท่าอุเทนก็มาเที่ยวได้นะครับริมโขงอำเภอท่าอุเทน นะครับ นะครับเป็นบรรยากาศการทำมาค้าขาย นะครับที่ตลาดไทยลาว ตอนนี้ก็ มากระบอกคั่ว <laughs> มากระบอกคั่ว
จานละ3 3 จาน 50 มีค่าสำคัญ เอาเป็นจานก็ได้เอาเป็นโลก็ได้ไม่ค่าสั่งมาแล้ว
ปลาอีไทยที่ซื้อมาวันนั้นน่ะ
ปลาก้างเหรอ
ใช่
ปลาสดๆเลย ปลาสดทำแรงกองจะมาเนี่ย
หนังควาย ก็จะเป็นปลาไหล
เค็มนะคะร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า
ปลาเยอะนะครับวันนี้ตลาดไทยลาวที่อำเภอท่าอุเทนนะครับ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ปลาช่อน
ขายยังไงคะเนี่ย
140ค่ะ
เอาไหม เอาไปตาก
เออเอาโลหนึ่ง
ค่ะได้
ปลาโลดโลเท่าไหร่ปลาโลด
250กับ230
อ๋อราคาเท่ากันที่
มันตัวใหญ่ไง
ตัวใหญ่
อันนั้นมันตัวใหญ่ แต่มันใส่ตู้เย็นนั่นแหละป้าเพราะว่าเอาไป
ใช่เอาไปตากแห้ง
มามาจ้ามาอยู่จ้า
นี่ครับคือตลาด ค้าขายชายแดนนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดผ่อนปลน ชาวลาวก็จะข้ามมาจากฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้ก็ อนุญาตให้เข้ามาค้าขายได้ นะครับนี่ครับ ก็คนมากันเยอะเลยวันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันหยุด ต่อเนื่องกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นอาหารป่ากันนะครับ มาซื้อขายกัน นี่ก็เป็นการนำสินค้านะครับมาขายที่ตลาดไทยลาว อำเภอท่าอุเทนนะครับ นี่ก็เป็นอาหารพวกปลาแม่น้ำโขงนะครับ นี่ก็เป็นแม่ค้าที่มาจากฝั่งลาว
มันก็ได้เป็นอย่างจ้า
จะมีข้าวจี่นะครับ ใครที่มาเดินเหนื่อยแล้วก็ซื้อข้าวจี่รับประทาน พวก เห็ด
เห็ดมาใหม่ๆค่ะ
เห็ดมาใหม่ๆเลยนะครับ
ค่ะมาใหม่ๆค่ะ เห็ดขอนขาวกับเห็ดบดค่ะ แกงเส้นหน่อไม้ เห็ดมะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็น ของป่า ตรงนี้ก็จะเป็นพวกศิลปหัตถกรรม เป็นกระติบข้าวนะครับ รูปแบบต่างๆ ตรงนี้ก็จะมี
20 บาทจ้ะ
ของป่า ก็จะเป็นเส้น นะครับ วันนี้เราก็มาเดินดู การค้าขาย ที่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนนะครับ
จ้า
อันนี้ก็จะเป็นมะกะบก มะกะบก
น้อยแมงกินฟันเท่านี้ทหารพวกแมงกินฟันฟันเป็นรูฟันกลม
แล้วคนก็มากันเยอะเลยนะฮะ อ๋ออันนี้เห็ดไอ้ เขียด เขียดเยอะเลย เขียดโม่ เขียดโม่
โลนึง280
โล280กว่าจะจับได้ขนาดนี้เยอะเลยนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นพวก พืชผักกินได้ อันนี้เอาไปนึ่งใช่ไหม
จ้ะหัวขีดละ10พื้นทองขีด25 บาท
ครับ อันนี้เป็นพวกยาสมุนไพรต่างๆ ที่นำมาขายที่ตลาดไทยลาวนะครับ